สวัสดีค่ะทุกคน
โอ้โหดารา
ก็มีภาพบรรยากาศพ่อลูกดาราท่านหนึ่งก็คือน้องเบสกับพ่อบาสเองค่ะ ภาพน่ารักน่ารักดาราที่อยู่ได้ทุกช่อง ชมเลยจ้า
มาพระรามพระรามสี่ แล้วไปอโศกไปหมอชิด
อ๋อ โอ้เรตติ้งเท่าไหร่เรตติ้งเท่าไหร่
เรตติ้งห้านะคะขอบคุณมากนะคะ
โอ้นางฟ้ากลับมาแล้วเดี๋ยวต่อไปเป็นไงบ้าง
ไม่บอก
ยัง โอ้โหดาราครับดาราครับโอ้โหดาราครับนางเอกครับนางเอกครับ สวยปิ้งไม่ได้โม้
แล้วก็ไปทุกช่องเลยนะ
ฮะ เฮ้ยเราอยู่ช่องไหนกันแน่นี่
อยู่ทุกช่อง ที่มาพระรามพระรามสี่แล้วก็ไปอโศกแล้วก็ไปหมอชิด
อ๋อ โหเรตติ้งเท่าไหร่เรตติ้งเท่าไหร่
เรตติ้งห้าปะคะขอบคุณมากนะคะ
เออนางฟ้ากลับมาแล้วเดี๋ยวต่อไปเป็นไงบ้าง
ไม่บอก
อยากรู้อยากรู้
ไม่บอกค่ะ
มากครับปิดกล้องครับละครดังมากครับ นางฟ้ากรรมกร
พระเอกเนี่ยครับพระเอก
โอ้พระเอกวะ
พระเอกของไทยครับเนี่ย
โอ้โหพี่พี่เหลือเจ้าเล่นพี่เหลือเฟือครับเล่นละครมาไม่ต่ำกว่าห้าสิบเรื่องครับ
ว่านไห่ไห่เนาะว่าน
มีมีเรื่องนี้แจ้งตัวโลกก็มู
วันนี้แจ้งรอมานี่แหละ
นางฟ้ากรรมกรตัวจริงครับเนี่ย
เราใส่ในกาย
โรเล็กยังดี
มาแล้วโอ้โหนี่ครับนี่มาแล้วครับ
สะบัดวงหันเข็มร่วงเลย
นี่เพียบนะครับ
อันนี้นะมั่วๆเลยน้ำเข่าครับ น้ำเข่าก็ได้ออกเลย
วันนี้วันนี้ วันนี้ปิดกล้องเนาะพี่เหลือเนาะ
ปิดกล้องแต่ว่าในจอยังฉายอยู่นะ
กินส้มตำเพียบเลยครับ
น้องเบสน้องเบสเอามา
น้องเบสมา
ส้มตำ
จากไหนส้มตำจากไหน
น้องดาวตำเหลาทะเล
แม่แฟนคลับเบสคำสิง
อ่า
แฟนคลับเบสคำสิงวันนี้แฟนคลับเบสคำสิงเอามาให้ เออคุณเคยมีแฟนคลับไหมคุณเคยมีแฟนคลับเหมือนลูกสาวไหม
ไม่เคยมีแต่แม่ครับ
ว้าว
คุยเลยคุยหันกล้องทางนู้นเนี่ยหันกล้องทางนี้เนี่ยอ่า เขามา วันนี้พร้อมหน้าพร้อมตานะครับนี่
ดูโฟกัสที่หน้า
อยู่ๆก็พาดพิงกันอะอะไรอ่ะ
นี่นี่ฮะ
มวนกรุ๊ปมวนกรุ๊ปนางฟ้ากรรมกรเรตติ้งวันเท่าไหร่แล้ว
โอ้เรตติ้งห้ากว่าครับ
ห้ากว่าครับ
ครับ
ตั้งตั้งตั้งเป้าไว้เท่าไหร่
ไม่ได้ตั้งเป้าครับออนบอลพี่น้องมาดูครับผม
อ่าขอบคุณครับมาจากโม ครับ
หนึ่งทุ่มตรง
ปิดกล้องครับละครดังมาก